วันนี้จะพามาดูความก้าวหน้าของบ้านต้นไม้หลังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมมาให้ชม ตอนนี้ก็เอาไว้เป็นที่นั่งพักผ่อนนะคะ อยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ ต้นมะม่วงอายุน่าจะเป็น100 ปีนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้มีสวนครัวนะคะ มีปลูกบวบเริ่มออกดอกแล้ว ถ่ายตอนสายใบก็เลยจะเหี่ยวๆหน่อยนะคะ ปลูกบวบปลูกถั่ว โซนนี้เป็นแตงนะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นสระน้ำนะคะ ตอนนี้เลี้ยงปลาตะเพียน เดี๋ยวพาไปชมนะคะ เป็นต้นมะม่วงป่านะคะ อันนี้จะเป็นสระเลี้ยงปลา ตอนนี้เลี้ยงปลาตะเพียนอยู่นะคะ สระจะมีน้ำตลอดว่าปูผ้ายางค่ะ ใช้ไดน้ำอัตโนมัติใช้ นี่จะมีน้ำตลอดปีนะคะ เพราะว่าปูผ้ายาง ตอนนี้เลี้ยงปลาตะเพียน น้ำไดจากไดอัตโนมัตินะคะ ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ มีศาลาริมน้ำสระอีกลูกหนึ่งจะเลี้ยงปลาดุก ไม่ได้ปูผ้ายางตอนนี้น้ำแห้งนะคะ ก็เลยเอาปลามารวมกับปลาตะเพียนอยู่ตรงสระใหญ่